นี่นะปุ๋ย ที่เรา จะหมักไว้3 เดือน เพื่อไปรดน้ำไปรด ส้วม ก็เอาไปรดต้นไม้ก็ได้ แต่ เราใช้สำหรับรดส้วมก็ได้ได้ทั้งสองอย่างเปลือกส้มเนี่ยพวกส้มเนี่ยก็ กะให้พอดีมีน้ำส่วนผสมก็มีเปลือกส้ม มีน้ำตาลกับน้ำก็ หมดแล้วนะ ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว วันนี้ พระ เอาเปลือกส้ม มาทำปุ๋ยวันนี้เปลือก ส้มที่ คั้นน้ำไปแล้วนะ เราเอามาทำเดี๋ยว มีส่วนผสมอะไรบ้างก็มีน้ำตาลเหมือนเดิมน้ำเปล่าน้ำสะอาดน้ำที่กรองแล้ว ก็เอามา ทางหนึ่งก็น้ำตาลเพราะทุกครั้งเนี่ยมันต้องใช้กากน้ำตาลแต่เราหาไม่ได้ ก็เลยมาต้องมาใช้น้ำตาลแทน ไอ้ทำปุ๋ยแบบนี้มันทำแบบไหนมันสามารถเอาไป รด ต้นไม้ได้แต่ อันนี้มันดีกว่าตรงไหนที่ใช้เปลือกส้มอ่ะเนื่องจาก เอาไปรดในห้องน้ำได้ห้องน้ำมีกลิ่นเหม็นเนี่ย ก็เนื่องจากที่กุฏิพระเนี่ยมันเป็นส้วมแบบโบราณใช่ไหม ส้วมสมัยนี้มันสร้างกุฏินี่สร้างมา2525ไปแล้วก็รอบข้างเนี่ยเขาทำกุฏิใหม่หมดก็เลย โถส้วมเนี่ย มันจะ ไม่มีที่ระบาย โถส้วมที่เราสร้างเขาเทปูนหมดกลิ่นมัน จะมีกลิ่นเวลาใช้จะมีกลิ่นแรงเข้ามา มีกลิ่นเหม็นเข้ามาก็เลย พระได้สูตรเคยไปที่ประจวบไปอยู่ที่ประจวบไปวัดเขาอยู่บนเขานะเขาใช้ เนี่ยน้ำส้มที่หมักไว้เนี่ยเปลือกส้มที่เราไม่ได้ใช้แล้วหรือ ส้มเน่าอ่ะส้มที่เสียแล้วก็คอโยมเข้ามาก็เอามาทำหมักไว้เพื่อไปรดในห้องน้ำดับกลิ่นได้ก็ได้ผลมากเลยเพราะวัดอยู่บนเขาเนี่ยมันเนื่องจากน้ำซึมนี่ มันช้ากลิ่นทำให้มีกลิ่นทำให้ส้วมตันแต่ วันนี้พระจะมาทำให้ดู ก็สูตรง่ายๆก็มีเปลือกส้มที่เราไม่ใช้แล้วและถ้าส้มเน่าอ่ะเราเอามาดองได้หมักเป็นทั้งๆทิ้งไว้เลยแต่นี่พระเอาเป็นตัวอย่างแค่ ขวดเดียวก็พอ ก็มีเปลือกส้มถ้าหากากน้ำตาลได้ก็กากน้ำตาลแต่นี้พระหาไม่ได้เพิ่งไปคอโยมเขาเดี๋ยวโยมเขาไปหามาให้กากน้ำตาลแต่พระก็ใช้น้ำตาลแทนก็มีน้ำหนึ่งถังก็แค่นี้แหละ ก็เสร็จแล้วก็ยัดเข้าไปเนี่ย มันใหญ่ไป ต้องหั่นแล้ว เนี่ย ก็เอา ส้ม ดีเราเอาไปทิ้งฮะถ้าเราไปทิ้งมันก็ เสียประโยชน์ เราเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ดีกว่า เพื่อไปดับกลิ่นในห้องน้ำได้ ดับได้ดีมากเลย นี่ วันนี้ครูวางก็เลย แปลกไหมเวลาเราถ่ายคลิปเมื่อไหร่นะรถวิ่งปื๊ดปาด ใช่ไหม
อยู่ตั้งนานไม่มีรถ
ไปก่อนไปก่อน ไปเดินได้ มาทักทายช่วงนี้นะคน
ให้ตา อะไรนะ
ตะบัดตา
ตาพัด
ตะพัด เราน่าจะหาขวด มันหาขวดใหญ่ไม่ได้นะ
ต้องไม่ขวดนมเปรี้ยวอะไรเนี่ยที่ปากกว้างๆอ่ะ
หายากด้วยนะ
ขวดนมเปรี้ยวไอ้พวก
ขวดนี้ทุกวันนี้
นมเปรี้ยวนมไม่นี่ก็ได้นมที่ยูกินอ่ะ
มันมีราคาหมด
พวกเวพวกอะไรเงี้ย
ใช่มีราคาหมดมันขายได้ไง
ปากมันจะกว้างไง
เราเลิกกินน้ำเลิกชันน้ำอัดลมแล้วมันก็เลย หายากเลย ก็ใช้เวลาหน่อยถ้าโยม คนโยมคนไหนอยากจะทำอ่ะใช้เวลาต้องใส่ปากขวดหน่อย ที่เอาขวดพวกนี้ มันทนแดดทนฝนได้ปิดปากได้ เราไม่ลงทุน ไม่ต้องใหม่ๆเราไม่ต้องลงทุนเยอะ เอาแค่ ขวดที่เราไม่ได้ใช้ออกมา ถ้าเราใช้ถังใหญ่อ่ะมันต้องซื้อถังไง ต้องซื้อถังใบใหญ่มา ที่โรงเรียนนี้ไม่ต้องไม่ว่าถังน้ำอ่ะมันหนูยังแทะเลย <laughs> หนูเยอะ ก็ ใช้เวลานิดนึง ส่วนผสมมีไม่เยอะมีแค่นี้แหละ แต่ ต้องกะให้ถูกน้ำตาลเท่าไหร่ น้ำกะให้พอดี มันเสียเวลาต้องหมักอ่ะ เสียเวลาต้องหมัก3 เดือน 3 เดือนขึ้นไป ใช้เวลาหมักอ่ะมันช้าช้าตรงนี้แหละส่วนผสมไม่ช้าหรอก สามารถไปรดน้ำห้องน้ำนี่สบาย เราไม่ต้องใช้ รถดูดซ่วม แต่สมัยนี้มันเป็นบ่อนี่ไปหมดแล้วบ่ออะไรนะบ่อ ทางบำบัดอะทางพลาสติกอะ แต่สมัยก่อนมันเป็น นี่อยู่โถส้วม ที่บ่อพักธรรมดาอยู่บ่อพักซึมอยู่ ถ้าเรากะไม่ถูกนี่นะ แต่ส่วนมากก็ทำทางใหญ่เนี่ยพระจะได้ น้ำตาล1ถ้วย น้ำตาล1ถ้วยเปลือกส้มนี่2ถ้วยกับน้ำ10ถ้วย แต่เราถ้าทำแบบนี้มัน เดี๋ยวกะไม่ถูกเราก็กะให้ถูก เพื่ออย่าให้เปลือกส้มมันเน่า ถ้าน้ำเยอะเกินกำหนดหรือน้ำตาลน้อยเนี่ยมันจะทำให้เน่าได้ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ได้เดี๋ยวใส่อีกลูกหนึ่งเถอะ แต่ใส่เยอะไม่ได้มันจะเน่า เอาสักประมาณนี้เสร็จแล้วก็เทน้ำตาลไป น้ำตาลครูบอกไม่ซื้อมากินกับ ไม่ซื้อมาชันกาแฟ ซื้อมาลงทุนซื้อมาทำแบบนี้โดยเฉพาะ ประมาณนี้น่าจะได้ ประมาณนี้ น่าจะได้ที่เหลือแล้วก็ เอาน้ำลงไป ใช้แก้วตวง นับไปเลยนี่สักน้ำสักเลยครึ่งแก้วมานิดนึง สัก10 ครั้งอ่ะ หนึ่ง 10พอดี นี่10ประมาณนี้แล้วนี่ เสร็จแล้วก็ล้างปากขวดให้สะอาดหน่อย ให้มันดูดี นี่นะปุ๋ย ที่เรา จะหมักไว้3 เดือน เพื่อไปรดน้ำไปรด ส้วม ก็เอาไปรดต้นไม้ก็ได้แต่ เราใช้สำหรับรดส้วมก็ได้ได้ทั้งสองอย่างเปลือกส้มนี่ปลูกส้มนี่ก็ กะให้พอดีมีน้ำส่วนผสมก็มีเปลือกส้ม มีน้ำตาลกับน้ำก็คลิปนี้ คงจะจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ขอเจริญพร